อีกแค่7 เดือนครึ่งจะจบแล้ว วันนี้ก็จะไปถ่ายรูปนะคะ คือถ่ายเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแหละ แต่ไม่เป็นไรก็รอนะคะ รอนานมากๆ เพราะว่าอยู่ห้องสุดท้ายเลยนะ ทุกคนดูสิได้ถ่ายแล้ว แบบประทับใจ ประทับใจทุกรูป ประทับใจทุกโมเมนต์นะทุกท่าคือน่ารัก อันนี้รูปแบบทางการมาก แล้วก็เสร็จแล้วก็รอแม่มารับนะจ๊ะ แล้วก็อยู่ที่คาเฟ่นะคะแดกบอคาเฟ่ก็คืออาหารอร่อยมาก แล้วก็มีคาเฟ่แยกเป็นคาเฟ่ขนมหวานด้วยนะทุกคน อย่างนี้แหละทุกคน แล้วคืออาหารอร่อยมาก วิวสวยมากนะทุกคนดูค่ะ ถ่ายมาได้แค่นี้นะทุกคน โอ้ย สวยอะ่ะ แล้วก็แบบภายในคาเฟ่ก็น่าอยู่นะคะทุกคนแบบน่านั่งกินแบบใครที่เศร้าๆอกหักอยู่มากินได้เลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาหารอร่อยมาก พูดหลายรอบแล้ว แล้วก็น้ำอร่อยมาก ขนมอร่อยโคตรอ่ะ อันนี้ชอบ